นะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ นะมะปะทะนะโมพุทธายะ นิพพานสุขัง เห็นพระนิพพานอยู่ทุกวัน ไม่มีเพศภัยไว้หวั่น ใจฉันนั้นสุขสบาย พระนิพพานทุกการชื่นเชย ประทับหรือไทยเหลือเอ่ย เรื่องรื่นทุกคืนทุกวัน คิดถึงพระนิพพานเข้าไว้ แสงทิพย์ในหทัย ประดับดวงใจนิรันดร์ คิดถึงพระนิพพานทุกวัน แล้วแผ่เมตตาทั่วกัน ตัวสามโลกนั้นส่งไป ยกจิตขึ้นนิพพาน ทุกวันจิตฉันผ่องใส ทอดจิตออกจากกาย สุดแสนง่ายได้ สู่นิพพานัง ทำทุกวันจิตนั้นผ่องใส ภูมิธรรมล้ำเลิศก้าวไกล นิพพานไปได้สมหวัง พระพุทธาเป็นสรณัง พระบรมบิดาติดตั้ง ในใจไว้ตลอดกาล พระนิพพานเป็นหนึ่ง คิดถึงสิ้นทุกข์สุขสาร พระและพระนิพพาน อยู่ในวิญญาณฉันนั้นตลอดไป คิดถึงพระนิพพานสมหวัง ไตรรัตน์เป็นสรณัง จีรังดวงจิตแจ่มใส ลูกมีพระนิพพานในใจ อยู่ใต้สิ้นทุกข์สุขได้ ชาตินี้นิพพานแน่นอน